เบิ่งคนให้เบิ่งตอนลำบากนี่แหละครับ ว่าผู้ใดสิจริงใจกับเฮา ผู้ใดสิตอแหลกับเฮา ยามลำบากนี่คือคัดคนง่ายมากที่สุด อืม ตอนสบายไผก็ดีกับเฮาหั่นแหละอยากเข้าหาเฮาเพราะมาหวังผลประโยชน์เพราะตอนลำบากนี่ล่ะมันคัดคนได้ง่าย ตอนมีบางคนก็พอมีนิดมีน้อยก็แล่นเข้าหาเฮาบ่ได้แล่นมาหยังเพื่อมาหวังผลประโยชน์ แต่ส่วนบางคนน่ะพอเฮาเริ่มทุกข์เริ่มยากเฮาหันหาหนีไผก็มีแต่คนแล่นหนีตอนลำบากนี่มันเห็นได้ชัดเลยครับว่าสันดานของคนเนี่ยว่าสิเป็นจังได แม่นบ่หนู
แม่น
เออ ความลำบากนี่แหละมันสิมัดค่าของคนได้มันสิมันสิเบิ่งออกเลยว่าซั่นเถาะว่าผู้ใดดีผู้ใดร้ายอย่าจำคนที่เข้าหาเฮาในตอนมีเงิน ให้จำคนเข้าหาเฮาหรือคนที่ยื่นมือมาซอยเฮาตอนที่เฮาลำบาก เพราะฉะนั้นแล้วคนที่รักษาก็คือคนที่เข้าหาเฮายามตอนเฮาลำบากจำคนให้จำคนที่ยื่นมือเข้ามาซอยถ้าเมื่อใดเขาบ่มีผลประโยชน์เขาบ่เข้ามาซอยเฮานั่นแหละคือคนที่คนที่หวังผลประโยชน์ อืมมาผัดมาม่าพี่น้องมื้อนี้กินแซ่บๆแล้วก็จำไว้เด้อครับว่า คนที่ยื่นมือเข้ามาซอยเฮาตอนเฮาลำบากคนที่น่ารักษา เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าตอบแทนเขาบ่ได้ก็อย่าไปเนรคุณคนพวกนี้ครับ คนพวกนี้ดี ผมบอกเลย อืมเขาไม่ได้หวังอะไรหรอกยามเราลำบาก เขาหวังที่สิซอยเฮาส่ำนั้นแหละ แต่ส่วนคนที่เขาหายามมันเฮาสบายน่ะ ยังไงก็ หวังผลประโยชน์กันทั้งนั้นแหละมื้อนี้ผัดมาม่าครับ ผมกับน้องรักตามเคย นี่ หอม นี่มามากินนำกันครับทงไฮ่ทงนาอยู่บ้านเฮากินง่ายอยู่ง่ายครับ สูตรใครสูตรมันสูตรผมก็ประมาณนี้แซ่บบ่แซ่บก็ค่อยเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามแลงคงเป็นอีสานอยู่ไสก็บ่สุขใจทำอยู่บ้านเฮาครับเพราะว่าอยู่บ้านเฮามันสุดยอดแล้วพี่น้อง อืมสุดยอด อยู่กับเมียอยู่กับลูก อยู่กับคนครอบครัวที่เฮาฮักอยู่ง่ายกินง่ายคือเก่าแซ่บ เธอว่าไอ้เฮ็ดแซ่บบ่
แซ่บเบิดแหละ
บ่แซ่บบ่ต้องกินเด้อ
แซ่บ
อืมเพราะฉะนั้นแล้วไอ้เฮ็ดแซ่บอีหลีสวัสดีครับลืมสวัสดีเพิ่นตัวนี้มามาพี่น้องมา อืมอืมโอ้หอมเธอมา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 ต้มไปแล้วเด้อครับ นี่ นี่อืม
บรรยากาศยามแลงคือเก่าค่ะมื้อนี้ค่ะ
อืม โอ้เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆเอาน้ำมาเอาน้ำมาน้ำมาหยอดอืมผัดเผ็ดๆนี่ผมมักจังซี่ถ้ามีบักพริกไทยเม็ดน่ะ
อย่าลืมใส่ผักด้วย
โอ้ยหอมนายเป็นตะนายเป็นตะแซ่บ อืมน้ำพี่น้องใส่ลงไป อืม เฮ็ดหยังก็เป็นได้กินเบิดล่ะผมบ่ได้เฮ็ดเล่นเด้อครับเฮ็ดอีหลีเด้นี่ อุ้ยลืมใส่ผัก อืม
สูตรบ้านบ้าน
บ้านใดบ้านใดเขาเฮ็ดกันแบบนี้
บ้านสวน
น้ำตาลน้ำตาลเฮาผมเน้นหวานผมมักหวาน บ่ไอ้ผัดอันนี้มันต้องหวานๆจักหน่อยความสุขของเฮาก็คืออยู่บ้านนี่ล่ะเธอมักผักสุกบ่แต่แต่ส่วนอ้ายน่ะ
มักผักกรอบกรอบ
มักมักกรอบๆก็เอาจังซี่เลยเด้แต่ส่วนอ้ายน่ะอ้ายมักกินผักแบบบ่ต้องสุกแห้ง มันมักไผมักมันเอาสุกๆมาครับคือเขาว่าล่ะครับจะอยู่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าที่บ้านเราเป็นไดบรรยากาศความเป็นอีสานอุ้ยสุดยอดแห้งอีหลีข่อยบอกเลยนี่ผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าพี่น้องเอ้ยตั้งใจเฮ็ดงานเก็บเงินให้ร่ำๆรวยๆแล้วก็มาพักอยู่บ้านเฮาครับอยู่กับพี่กับน้องอยู่กับความเป็นอีสานอยู่กับบ้านเกิดเฮาอุ้ยสุดยอดมีความสุขมีความสุขเนาะเงินบ่ต้องมีมากมายขอให้เรามีความสุขเวลาอยู่กับครอบครัวพอหนูซิมเบิ่งซิมผักกันนะโอ้อันนี้มัน
อืมโคตรอร่อยอ่ะ
หืม
โคตรอร่อยเลย
อย่าตัวอย่าตัว
ไม่ได้ตัว
อืมเอาในแนวใส่
เออลืมนี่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 
เออเอานั่นแหละเดี๋ยวขออนุญาตซิมกันนะพี่น้องเออนี่
เป็นไง
เอาเอานี่เผ็ดเผ็ดจังหน่อยเออแซ่บพี่น้องนี่เสร็จแล้วครับผัดขี้เมามาม่าผัดให้เมียกินครับอย่าไปเฮ็ดยากครับเฮ็ดง่ายๆนี่ไปเอาไปกินเลยเธอไปบ่ดึกขิมหรอกเดี๋ยวมันสิบ่ได้เฮ็ดต่อฮะพี่น้องนี่แหละแซ่บผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับมื้อนี้ผมกับน้องรักกับกล่าวคำว่าสวัสดีครับแซ่บ